สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะนนทิยาค่ะในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเน วันนี้นะคะ ครูเนก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ เป็นเรื่องอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับ 2 คลิปนี้เป็นตอนที่ 20 ค่ะ เป็นเรื่องของคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนค่ะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ จุด4ไม้ม้วนก็คือคำว่าให้นะคะ ให้สระไอไม้ม้วนหอหีบไม้โท จุด5ไม้ม้วนคือคำว่า ใช้นะคะสระไอไม้ม้วนชอช้างไม้โท จุด6ไม้ม้วนคือคำว่าใช่ นะคะสระไอไม้ม้วนชอช้างไม้เอก4 5ไม้ม้วนคือคำว่าใคร ก็คือสระไอไม้ม้วนคอควายรอเรือ5 6ไม้ม้วนคือคำว่าใกล้ สระไอไม้ม้วนกอไก่ลอลิงไม้โท4 5 6ไม้ม้วนคือคำว่าใหญ่ สระไอไม้ม้วนหอหีบยอหญิงไม้เอกและ3 5 6ไม้ม้วนคือคำว่าใหม่ นะคะสระไอไม้ม้วนหอหีบมอม้าไม้เอกค่ะ นะก็เหมือนเดิมเลยมี7คำก็คือ4 5 6 4 5 5 6 4 5 6 3 5 6แล้วก็ตามหลังด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะหรือเราจะท่องเป็นคำก็คือ ให้ใช้ใช่ใครใกล้ใหญ่ใหม่นะคะให้ใช้ใช่ ใครใกล้ใหญ่ใหม่ นะอันนี้คือคำที่ใช้ไม้ม้วนค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูเนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ